ในส่วน ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ Steel AutoDraft ก็คือหลังจากที่เรามีโครงสร้างแล้วนะครับ เราก็จะไปทำ Drawing ของ โครงสร้างนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับให้ generate อัตโนมัติก็จะไปที่ Steel AutoDrafter ตรงนี้นะครับ พอกดเข้าไปที่ คำสั่ง ตรงนี้นะครับ ก็คือ Steel AutoDrafter ก็จะเป็นคล้ายๆกับมี grid line ขึ้นมานะครับ ซ้อน ของตัว โมเดลโครงสร้างที่เราใส่เข้าไป ขั้นแรกเราก็จะไป กำหนดเดี๋ยวไปดูหน่วยก่อนนะครับ ก็คืออยู่ใน Drawing Manager ตรงนี้ ก็เลือกเป็น Metric ก่อนนะครับ แล้วก็จะกำหนดที่ Grid Line Elevation นะครับ ก็เดี๋ยวไปเพิ่ม เพิ่มชั้น เราอาจจะใส่เริ่มตั้งแต่เป็นชั้น อี แอล หนึ่ง อี แอล สอง นะครับ เพิ่มเข้าไป อี แอล สาม อี แอล สี่ นะครับ ก็ในการทำ drawing ของ Steel AutoDraft นะครับ ก็คือเราอยากได้ตรงไหนก็คลิกที่ member นั้นนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็กดเลือกได้เลยนะครับ อันนี้อาจจะทำแปลนชั้นนี้ก็เป็น draw plan ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะได้แปลนตรงนี้ออกมาคือเหมือนวาด วาดรายละเอียดออกมาให้มี ขนาดความยาวของเหล็ก แล้วก็น้ำหนักของเหล็กที่อยู่ในหน้านี้นะครับ ส่วนถ้าต้องการอื่นๆตำแหน่งอื่นนะครับ ก็คือย้ายตำแหน่งแล้วก็ไปกดนะยกตัวอย่างเป็น section นะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็เลือก draw section ก็จะวาด section ออกมาให้พร้อมกับ รูปแบบของขนาดหน้าตัดมีสัญลักษณ์ มีความยาวมีน้ำหนักนะครับ ก็คือ สามารถเซฟออกไปที่โปรแกรม แคด อื่นได้เลยนะครับ ก็คือจะเซฟออกไปเป็นไฟล์ ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับ กดเซฟก็คือเอาไฟล์นี้ออกไปแก้ไขหรือทำงานต่อ ในส่วนของการถอดปริมาณนะครับของโครงสร้างนี้ทั้งหมด ก็จะอยู่ในแถบด้านบนนี้นะครับ ที่เขียนว่า drawing ในนี้นะครับ material take off กดเข้าไปก็จะเป็นการรวมปริมาณนะครับ คือเหมือนกับคำนวณความยาวของเหล็กที่เราวาดเข้าไป ในโปรแกรมนี้นะครับ หรือว่า คำนวณน้ำหนักออกมานะครับ สำหรับการ ถอดปริมาณการ แล้วก็ การทำ drawing ของ Steel AutoDraft นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ